8 ของตารางนะครับ ซึ่งตรงกันข้ามกันกับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับบุรีรัมย์ผลงานถือว่าดีมากๆนะครับ โดยเฉพาะในบ้านเนี่ย บุรีรัมย์ลงสนามไป 8 เกมในบ้านชนะ 7 เสมอ 1 แล้วก็ตอนนี้เป็นทีมเดียวที่ก็ยังไม่แพ้ใครในลีกนะครับ ในบ้านยิงได้ถึง 24 ลูกนะครับ จาก 8 เกม โอ้โหสถิตินี่ถือว่าฟอร์มดุมากๆนะครับสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดส่วนเลกแรกเนี่ย 15 เกมบุรีรัมย์ยิงได้ถึง 44 ลูก แล้วก็เสียประตูเนี่ยเพียงแค่ 5 ลูกเท่านั้นในเลกแรกนะ ก็ดูจากสถิติต่างๆเนี่ยนะครับ ถือว่าบุรีรัมย์ ปีนี้ มีลุ้นแชมป์ไม่ว่าจะไทยลีกหรือว่าแชมป์ในรายการอย่างชิงแชมป์สโมสรอาเซียนแบบนี้ก็ถือว่ายังมีลุ้นยาวๆนะครับ แล้วก็อย่างที่พี่เจบอกว่าเกมในวันนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นเกมสำคัญมากสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ถ้าอยากจะเข้ารอบต่อไปนะครับ ไม่รู้ละจะเข้าเป็นที่ 1 หรือว่าที่ 2 แต่วันนี้อย่างไรก็แล้วแต่ 3 แต้มสำคัญมากๆนะครับ
ครับ ก็ถ้าให้ข้อมูลของบอร์เนียว FC เพิ่มเติมเนี่ยจริงๆในรายการสโมสรชิงแชมป์อาเซียนจะว่าง่ายสำหรับเราก็สำหรับคนดูบอลไทยเราคิดแบบนั้นว่า มูลค่าทีมนักเตะซูเปอร์สตาร์ของเราก็มีเยอะนะครับแต่พอเล่นไปแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าหลายสโมสรเนี่ยแม้แต่สวายเรียงที่เราดูการถ่ายทอดสดเนี่ยเขาก็เสริมตัวต่างชาติที่มีคุณภาพเข้าไปแล้วด้วยปริมาณของผู้เล่นที่สามารถลงทะเบียนได้แบบไม่จำกัดอยู่แล้วคือกฎเดียวกับทาง AFC Champions League ล่าสุดเลยมันก็ทำให้ความคู่คี่สูสีนี่แหละครับระยะห่างของตัวนักเตะที่เป็นนักเตะท้องถิ่น
ครับ
มันก็จะลดลงซึ่งจากรายชื่อ11ตัวของทางบอร์เนียวเนี่ยก็เสริมเข้ามานะครับตัวต่างชาติลงหมดนะครับกองหลังก็มีคริสโตเฟอร์
ครับ
เอนดูวาลูกิราอันนี้ก็เป็นกองหลังที่เสริมเข้าใหม่มาจากลีกของโปรตุเกสนะครับมีทางโรนัลโดซูซ่าอันนี้ก็เป็นตัวบราซิลที่ยังอยู่กับสโมสรอยู่แล้วไหนจะมีตรงกลางข้างบนนะครับมาเรโนเปโรตาอันนี้ก็เป็นนักเตะอาร์เจนตินาที่เสริมมานะครับจากลีกของอุรุกวัยโอ้โหคือมาแบบกระจัดกระจายเลยนะครับกองหน้าอย่างแบกินโยก็มาจากลีกของบราซิลนะครับอันนี้คือความชัดเจนว่าตัวที่เสริมมาเฉพาะตัวใหม่เนี่ยรวมกันเนี่ยตัวต่างชาตินะครับ
ครับ
มาทั้งหมด7ตัวด้วยกันอันนี้คือตัวใหม่ที่มาในช่วงซีซั่นที่เริ่มไปเนี่ยนะครับขณะที่นักเตะที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็เยอะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่มันน่าสนใจก็คือว่าในรายการนี้ไม่ได้ง่ายถึงแม้จะมีโควต้าในการลงสนามที่จำกัดอยู่บ้างนะครับแต่มันมีการหมุนเปลี่ยนผู้เล่นที่สามารถที่จะมองถึงเรื่องของการรักษาความสดแล้วก็แน่นอนครับทีมอย่างบุรีรัมย์เองที่ได้สิทธิ์เล่นในบ้านเยอะเนี่ยคือถ้าเกิดว่าคว้าชัยไม่ได้เนี่ยจะเสียประโยชน์ในการบุกไปเยือนมาก
นะครับแล้วก็ถ้าดูจาก ผู้เล่นสำรองของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเองเนี่ยนะครับส่งรายชื่อมาแค่ 6 คนเท่านั้น นะครับมีพรรษาเหวิบูลย์เสกสรรวราตรีนะครับ2นักเตะที่จะรับใช้ทีมชาติไปก็อยู่ใน สุพนัทสำรองแต่ยังไม่มีสุพนัทเหมือนตา
ครับ
นะครับมีลีออนเจมส์นะครับรัตนากรใหม่คามิรวมไปถึงอาทิตย์เบิร์กด้วยก็ เอาว่ากันตามตรงเนี่ยไม่แทบก็คือไม่มีนักเตะต่างชาติที่จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมนะครับซึ่งตรงกันข้ามกับทางเบอร์เนีย FC ที่ก็โอ้โหจัดชุดใหญ่มาเลยในเกมนั้นนะครับ
โอ้ก็ดาวรุ่งหลายคนที่เล่นในลีกU23ที่เป็นรองแชมป์เนี่ยก็ได้ข่าวว่ากำลังจะถูกส่งไปให้สโมสรนะครับในลีกรองทั้งไทยลีก2ไทยลีก3เนี่ยยืมตัวไปใช้งานเพราะโปรแกรมลีกU23จบหมดแล้วอาจจะเป็นที่มาส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัวสำรองของบุรีรัมย์เนี่ยก็แทบจะไม่เห็นแต่จะมีการดันเด็กเข้าเพื่อแน่นอนในช่วงเลข2ตรงนี้นะครับบรรยากาศที่สนามน่าจะพร้อมแล้วนะครับเรา ไปดูกันในช่วงหน้านะครับเกมระหว่างบุรีรัมย์กับทางบอร์เนียวเดี๋ยวกลับมาครับ
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา HiQ 1 Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติกเอกสิทธิ์เฉพาะให้ลูกพร้อมทั้งสมองและภูมิต้านทานให้ทุกศักยภาพไร้ขีดจำกัด HiQ 1 Plus Super Gold
มาม่าโอเคสควิดอิง สักเกมไหม
กล่องสูงก็มาดูและเมื่อไรอยู่จะมาลอง วันไหนที่ท้องมันร้องจะขอ standby รอ
ใหม่ดีน่า Original กล่องสูง250 มิลลิลิตรอร่อยคุ้ม10 บาท
10 บาทเท่านั้น
โรคร้ายมารุมกลางดึกทำยังไงดี โอ้ยโอ้ยโอ้ยงั้นไปที่นี่สิ ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาเปิดกลางคืนเหมือนกลางวันเลยไม่ว่าจะมาตอนไหนสุขภาพของคุณมั่นใจได้ไม่ต้องรอถึงเช้าโรงพยาบาลเจ้าพระยา
รอยยิ้มที่จริงใจของคนไทยส่งต่อความประทับใจจากรุ่นสู่รุ่นเช่นเดียวกับกาแฟเขาช่องที่ใส่ใจคัดสรรวัตถุดิบรังสรรค์เป็นกาแฟที่หอมกลมกล่อมในทุกมิติเพราะความจริงใจคือการให้แต่สิ่งที่ดีเขาช่องรสแท้กาแฟไทย
ผิวแห้งมาก
เพราะยิ่งอากาศแห้ง ยิ่งเจอมลภาวะ แถมชอบอาบน้ำอุ่นอีก อาบด้วย Bepanthen Sensi Control Daily Wash และโอบด้วย Daily Control Moisturizing Cream ช่วยให้ผิวดูชุ่มชื้นได้ยาวนาน ดูแลผิวให้ครบลูปด้วย Bepanthen
กรุงเทพประกันชีวิตเชื่อว่าความใส่ใจมีได้มากกว่าในเล่มกรมธรรม์
สวัสดีครับ
แม่ ไปหาหมอกัน
เราจึงมีบริการเสริมนอกกรมธรรม์รถรับส่งไปกลับ